สวัสดีครับ ผม RinG`MM วันนี้ผมจะมา test มาลองใช้เมาส์ Saphira เล่นเกม Point Blank นะครับว่าจะโอเคหรือเปล่าครับ แต่ผมก็ใช้มาได้ สองสาม วันแล้ว แล้วก็มาดูการตั้งค่าที่ผมใช้แล้วก็ก่อนอื่นก็เข้าเว็บไซต์ ที ที เลยครับ Tt-esports เปิดเข้าหน้าต่างนี้ search ว่า Saphira นะครับ Saphira อ่า ก็มีหลายสีเลือกแต่วันนี้ผมใช้ Saphira ตัวนี้อยู่นะครับ สีขาวทีม ดี เค อ่า ก็มาโหลด driver โหลดเป็น Saphira Gaming Software V หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บจะได้ตัวนี้มา นี่ นี่ผมโหลดไปแล้ว อ่า เลยก็มาดูฟังก์ชันแรกโปรไฟล์อยู่ อันนี้มีทั้งหมด ห้า โปรไฟล์นะครับ มีทั้งหมดห้าโปรไฟล์ เราจะบอกว่า Saphira นี่ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ปรับที่เมาส์ได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นก็ตั้งค่าไปก่อนว่าต้องการอะไรบ้าง อ่า อันนี้มาที่นี่ก่อนเลยนะครับ Light Option ก่อนเลย คือไฟ จะเอามีหรือไม่มีก็ได้ อันนี้คือ off คือปิด แต่ว่าเปิดไว้ดีกว่าครับ เท่ดี อ่า แล้วก็ Performance ก็เป็นพวกนี้ ดี พี ไอ สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย คือมันตั้งมาให้อยู่แล้ว แล้วแต่คนครับ แล้วแต่ใครจะเล่น แล้วแต่คนจะตั้งไว้ว่าเออหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าต่ำสุดคืออยู่ที่หนึ่งร้อย มากสุดคือสามพันห้าร้อย คือเนี่ยบนนี้คือสามพันห้าร้อย อันนี้คือหนึ่งร้อยต่ำสุด อ่า แต่ว่าไว้ตรงกลาง เพราะว่าผมใช้สอง ใช้โหมด อันโหมดที่สองอยู่ ใช้ ดี พี ไอ ผมเล่นอยู่แปดร้อย แล้วก็ Double Click Speed นี่ก็ปรับที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปปรับที่ Control Panel มันเหมือนกัน อ่า นี่ มันก็คล้ายๆอันนี้เลยครับ นี่เลย ตรงนี้เลย เนี่ย เหมือนกัน ปรับตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ อ่า ครับ แล้วก็ rate ผมใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน มี ร้อยยี่สิบห้า ห้าร้อย หนึ่งพัน อ่า โอเคครับ อันนี้ก็เนี่ยมันมีทั้งหมด ห้า โปรไฟล์ แล้วแต่เลยจะตั้งอะไรบ้าง เหมือนทำเหมือนกัน แล้วแต่คนจะเล่นอะไรเท่าไหร่ อ่า เอาเลยเลย ถ้าไม่งงก็มาดูตรงนี้ นี่ ผมจะอธิบายตรงนี้ให้ฟัง นี่ปุ่ม ดี พี ไอ สามารถปรับใต้เมาส์ได้เลยครับ มีโปรไฟล์ ดี พี ไอ Polling Rate อันนี้คือปุ่ม off off แต่ว่าเดี๋ยวนี้เกม Point Blank ไม่ ไม่ ไม่ประกาศไม่ใช้มาโครแล้วนะครับ ในการแข่งขัน อ่า อันนี้ก็ อ่า เดี๋ยวผมกดโปรไฟล์ให้ดู อ่า ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มโปรไฟล์ อ่า ตอนนี้ผมใช้อยู่โปรเนี่ย มีทั้งหมด ห้า โปรไฟล์ กดตรงนี้ได้เลย ผมใช้อยู่โปรไฟล์ที่หนึ่ง ดี พี ไอ ดี พี ไอ ผมใช้อยู่หนึ่ง แปดร้อย อ่า เนี่ย มีสามพันสอง ไปคลิกที่เซตไปเลยครับ อ่า พันสอง แล้วก็ polling rate ผมใช้อยู่ หนึ่งพัน นี่ก็ ร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพัน ห้าร้อย ผมใช้อยู่ หนึ่งพัน โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปยิงให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ อ่า นี่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง ว่ามันโอเคหรือเปล่าอะไรยังไง สำหรับผมว่าโอเคครับ ยิง เมาส์ก็ทรงโอเค ใช้ได้ สวยนะสีขาว อ่ะ ลืมบอกเลยไฟ คือถ้าเรากดปุ่มนั้นอ่ะ มันจะมีไฟแจ้งข้างๆนี้ด้วย ว่าดี ไอไฟข้างๆสี่เส้นเมื่อกี้คือเป็น ดี พี ไอ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ หาห้องเล่นแป๊บหนึ่ง ยิงสักตัวหนึ่ง คลิปก็ได้ไม่นานมาก อ่ะ มาดูยิงกันต่อ เมาส์ Saphira อ่าที่เล่นเลือดร้อยคือติดแข่ง เจ เอส แอล นะครับ เลยต้องวอร์มเลือดร้อย
Headshot. Triple kill. Chain stopper.
โอ้ย
Headshot. Chain headshot.
โอ้ ย ไม่ได้ฟอร์มเสียนะ เล่นเลือดร้อย คือมีแข่งที่งาน เจ เอส แอล เลยต้องวอร์มเลือดร้อยครับ
Chain headshot.
อืม เฮ้ยลูกหมด
Chain killer.
อ่า เดี๋ยวยิงให้ดูสักตัวนะครับ คือมันคุมเมาส์ง่ายมากครับ แล้วแต่ ดี พี ไอ คนเล่นเรทเมาส์ในเกมคือผมเป็นคนเล่นเมาส์ไวด้วย ปืนเป้ามันเลยอาจจะสายๆไวเกินไปเปล่าไม่รู้ เบิร์นปวดหัวขอโทษด้วยนะครับ ว่าสายละพอครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็น เมาส์ตัวอื่น หรือว่าใครมีตัวไหนแนะนำให้มารีวิวก็ บอกมาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ